สถานการณ์ในจันทบุรีเนี่ยมันมันเป็นยังไงถึงต้องมีการประกาศเกี่ยวกับงดจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับท่านครับ
เพราะนั้นมันจบอยู่ตรงที่สุราเป็นเหตุ <laughs> นะฮะอันนี้ต้องพูดอย่างนี้จริงๆเราห้ามไม่ให้รวมกลุ่มสังสรรค์
อืม ครับ ครับ
แต่นี้พองานประเพณีเราก็จะไปห้ามเขาก็ก็ ก็ไม่สามารถที่จะ บางทีมันอยู่ในเคหสถานที่ส่วนตัวเขา
ครับ
นะฮะมันก็อาจจะกระทบสิทธิ์มากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เราจะต้องตัดไฟต้นลมก็คือต้อง
อืม
งด จำหน่ายจ่ายแจกสุรา
ดูในคอมเมนต์ต่างๆในในโซเชียลนะบอกแหมยังขายไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วมาประกาศอย่างนี้ท่านผู้ว่าจะทำความเข้าใจกับพวกร้านค้าอะไรยังไงครับ
คือคือท่านสังเกตไหมล่ะฮะว่าระหว่างตลาด
ครับ
กับสุรา
ครับ
ทำไมผมเลือกที่จะให้งดจำหน่ายสุราแต่ไม่เลือกปิดตลาด
อืมครับ
เพราะว่านั่นคือสินค้าจำเป็น
อืม
สุราเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งที่ทำลายสุขภาพ
ตรงนี้มันครอบคลุมขนาดไหนครับอย่างกรณีสมมติว่าอ่ะไม่ได้ไปซื้อตามร้านค้าแต่มีอยู่แล้วอาจจะเชิญเพื่อนฝูงข้างบ้าน สามสี่ คนมานั่งทานกันในทานเหล้ากันในบ้านอย่างเงี้ย
อันนี้แหละ
ฮะ
อันนี้ก็มีเป็นสาเหตุ
ครับ
ถ้าดูในคำสั่งเนี่ยก็คือว่าห้ามจำหน่ายจ่ายแจก นะฮะ
ครับ
คือนอกจากจะจำหน่ายผิดแล้วการจ่ายแจกเรามีเหล้าอยู่
ครับ
เราจ่ายให้คนอื่นแจกให้คนอื่นก็ผิด
จันทบุรีครับประกาศครอบคลุมนะฮะเบื้องต้นก่อน เจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม งดจำหน่ายจ่ายแจกเหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทุกประเภทในร้านค้าทุกประเภทนี่นับวันที่สิบก่อนนะนะฮะป่วยเพิ่มเนี่ยจันทบุรีเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะ แล้วก็ที่สำคัญครับป่วยสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม รายเข้าไปแล้ว ปัจจัยเสี่ยงจัดงานเลี้ยงงานประเพณี งานบวชงานแต่ง และปิดท้ายก็จบลงที่ดื่มเหล้า พอคนมึนนะตอนแรกก็ ป้องกัน social distancing กันดีว่างั้นเถอะเว้นระยะห่างเป็นเมตร พอเมาเท่านั้นแหละกอดคอกันเลย <laughs> แล้วท่านบอกกินเหล้าแก้วเดียวกันด้วยโอ้โหเหมือนดื่มน้ำสาบานนะครับปัจจัยเสี่ยงคือการเล่นการพนันยังไม่จบนะครับต่อมาคือติดจากคนในครอบครัวต่อมาคือตลาดนัดตลาดสดนี่ก็ยังเป็นคลัสเตอร์หนึ่งแต่ท่านผู้บอกเลือก ที่จะงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดีกว่าติดแล้วต้องไปปิดตลาด เพราะตลาดมันมีของใช้ที่จำเป็น หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวต่างๆที่คนต้องทานต้องกินแต่เหล้าเนี่ยไม่ใช่ มันคือของฟุ่มเฟือยต่อมาคือนั่งรถยนต์ไปกับผู้ติดเชื้อ นี่ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยเสี่ยงนะฮะ